สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 40 แล้วค่ะเด็กๆ เราเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ วันนี้เป็นไงคะทิวที่คุณครูพาออกมาด้านนอก สดชื่นไหมคะ เราพาออกมานอกห้องเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์กัน พร้อมกับธรรมชาติรอบข้างสวยงามมากนะคะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องการตวงค่ะ การตวงของคุณครูวันนี้นะคะ เครื่องมือที่คุณครูใช้ในการตวงก็คือสลิงค่ะ เด็กๆที่เคยกินยาน้ำต้องรู้จักสลิงแน่เลยนะคะ เครื่องมือการตวงก็มีหลายอย่าง แต่วันนี้คุณครูขอใช้สลิงเนาะมันอยู่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ ในการตวงน้ำใส่ภาชนะนะคะ สลิงของครูมีทั้งหมด 3 มิลลิลิตร ครูจะดูดด้วยกันทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ แล้วเราลองใส่ขวดว่ามันจะได้แค่ไหน ครั้งที่ 1 นะคะ นี่นะคะ ถึงเลข 3 เห็นไหมคะ ครูดูให้ดูเนี่ย เห็นไหมคะ 3 มิลลิลิตร ครั้งที่ 1 นะคะ เทใส่ขวดค่ะ เราก็ดูดแบบนี้ 5 ครั้งค่ะ 2 ค่ะ 3 4 แล้วก็ 5 ค่ะ อันนี้นะคะ ดูดมา 5 ครั้งได้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมาใส่ในภาชนะอย่างอื่นค่ะ แต่ในจำนวนที่เท่ากันนะคะ ก็คือถึงเลข 3 3 มิลลิลิตรเหมือนกัน 5 ครั้งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ 2 ค่ะ 3 4 5 ค่ะ 5 ครั้งเท่ากันแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองสังเกตน้ำนะคะ เราใส่ในภาชนะที่ต่างกัน ภาชนะทรงแคบแต่สูง แก้วทรงกว้าง ในน้ำ 5 สลิงเท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือก้นแก้วนะ ดูตรงที่เป็นน้ำสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความต่างความเหลื่อมกันอยู่ เพราะอันนี้ตูดมันเล็กกว่า มันแคบกว่า อันนี้มันกว้างกว่า นะคะ ดูนะ นี่ ถ้าเราเทียบ ถ้าเราไม่นับก้นแก้วนะ เห็นไหมคะ น้ำที่ทรงเล็กกว่า มันจะอยู่สูงกว่า เห็นไหมคะ น้ำในปริมาณ 5 สลิงหรือ 15 มิลลิลิตรเท่ากัน แต่ในเมื่อเรามาใส่ในภาชนะที่รูปทรงต่างกัน มันก็จะออกมาในลักษณะที่เหลื่อมล้ำกันอยู่ แต่ถ้าเราเทออกมาแล้ว มันก็คือปริมาณ 15 มิลลิลิตรเท่ากันจากที่เราตวงด้วยสลิงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องการตวง เดี๋ยวมาพบกับการเรียนรู้เรื่องต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กไว้สำหรับเป็นวัตถุที่เอาไว้สำหรับดูดวัตถุต่างๆนะคะ ในนี้จะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะคะ ข้างนอกเป็นผ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้ และไม่สามารถดูดอะไรได้ วัตถุที่แม่เหล็กสามารถดูดได้จะเป็นพวกเหล็กชนิดต่างๆนะคะ ส่วนวัตถุที่ไม่สามารถดูดได้เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะ เดี๋ยวเราลองดูดแก้วว่ามันดูดไหม ดูดไหมคะ เด็กๆว่าดูดไหม เห็นไหม มันไม่สามารถดูดได้เพราะแก้วไม่ใช่เหล็กนะคะ ต่อไปเรามาดูอันนี้คือไม้นะคะ ดูนะคะ ดูดไหม ไม่ดูดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เหล็ก ต่อไปคุณครูจะมาลองให้ดูดลวดเสียบนะคะ เด็กๆดูซิว่าลวดเสียบแม่เหล็กจะสามารถดูดได้ไหม เอ๊ะ อะไรติดมาเนี่ย อ้าว เดี๋ยวลองใหม่อีกอันนึงนะคะ อ้าว เห็นไหมคะ แสดงว่า ลวดเสียบนะคะ เป็นเหล็กนะคะ สามารถดูดได้นะคะ เห็นไหมคะ ดูดได้ติด แต่ถ้าเมื่อใดที่เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน แม่เหล็กเราจะมีขั้วบวกกับขั้วลบเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณครูใส่ไป เด็กๆเห็นไหม มันไม่ดูดกัน แสดงว่าแม่เหล็กมันเป็นขั้วเดียวกันนะคะ มันจะไม่ดูดกันนะคะ เห็นไหม มันจะ เห็นไหม ทำยังไงมันก็ไม่ดูดกันนะคะ พอคุณครูลองเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนขั้วนะคะ เป็น อ้าว ตอนนี้ดูดกันเลยเห็นไหมคะนี่ ติดเลยนะคะ แสดงว่ามันคนละขั้วกัน มันจะดูดกันนะคะ นี่คือหลักการการใช้แม่เหล็กนะคะ เราลองใหม่นะ ถ้าขั้วเดียวกันครูปล่อยลงไป เป็นไงคะ มันลอย มันจะดันตัวออกจากกันเห็นไหมคะ แต่ถ้าเมื่อใดที่มันเป็นคนละขั้ว มันจะดูดกันเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ แม่เหล็กเขามีไว้สำหรับไว้ดูดสิ่งต่างๆที่เป็นเหล็กนะคะ อย่างสมมติว่าบางคนเขาอยากเก็บตะปูเล็กๆเขาก็สามารถใช้แม่เหล็กดูดได้ แต่เราจะไปดูดไม้พวกแก้วพวกกระเบื้องอย่างนี้ไม่ได้นะคะ วันนี้ครูฝากให้เด็กๆลองไปทดลองนะคะ มีขายนะคะ แม่เหล็กเด็กๆสามารถซื้อมาลองเล่นได้นะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมาพูดถึงการกำเนิดเสียงนะคะ เด็กๆ การกำเนิดเสียงนะคะมี2อย่างนะคะ ก็คือเกิดจากเสียงธรรมชาติค่ะ เสียงธรรมชาติอย่างเช่นอะไรได้บ้างเนี่ยอย่างคุณครูพูดอยู่เห็นไหมคะ นี่คือเสียงจากธรรมชาติ เสียงนก เด็กๆได้ยินไหม เสียงลมนะคะ ตอนนี้นะคะเหมือนเวลาฝนตกจะมีฟ้าร้องใช่ไหมคะ นั่นคือเสียงจากธรรมชาติ และก็มีเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง วันนี้คุณครูจะมาทดลองให้เด็กๆฟังเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆดูคะ กลอง เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเสียงกลอง มีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ เสียงเป็นแบบไหนเด็กๆต้องใช้อะไรในการฟังเสียงคะเด็กๆหูใช่ไหมคะเรามาใช้ตาแล้วก็หูฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ฟังเสียงกลองกันนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ เสียงมันจะก้องทุ้มๆนะคะทุ้มๆอันนี้คือเสียงกลอง เดี๋ยวคุณครูจะลองตีเด็กๆอันนี้คืออะไรคะ ที่บ้านเด็กๆก็น่าจะมีอยู่แล้ว เสียงแก้วนั่นเองเสียงแก้วจะเหมือนเสียงกลองไหมนะคะเด็กๆเด็กๆมาลองฟังกันนะคะ เสียงจะแหลมฝ่าใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วถ้าคุณครูเคาะโต๊ะล่ะจะเสียงแบบไหนนะ เหมือนเวลาตอกบ้านไหมเวลาตอกบ้านเห็นไหมคะ นอกนั้นก็จะมีเสียงจากโทรทัศน์ที่เด็กๆได้ดูกันใน YouTube นั่นก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะคะวันนี้นะคะคุณครูดาวก็ได้พูดไปแล้วว่าเราเรียนหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์วันนี้คุณครูมีคลิปถึง3คลิปให้เด็กๆได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์กันนะคะสำหรับหน่วยวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ